สวัสดีครับอาเตี้ย
สวัสดีค่ะเฮีย
สวัสดี
ว่าไง ไปลากตัวเจ้าทีกลับมาได้แล้วสินะ
เปล่าครับ ผมแค่จะมาบอกอาเตี้ยว่าผมจะไปงานแต่งลูกครับ
ฮะ
ก็ในเมื่อผมห้ามมันไม่ได้ก็คงจะต้องสนับสนุนมันแทนละครับ
นี่แกกล้าขัดคำสั่งฉันงั้นเหรอ อยากจะโดนไล่ออกจากตระกูลอีกคนหรือไง
อาเตี้ยไม่ต้องไล่ผมหรอกครับ ผมจะลาออกจากบริษัทและลาออกจากตระกูลเองครับ
ลาออก
นี่ครับ นามสกุลใหม่ของผมตั้งมาแล้ว
ธีระนนสกุล
ใช่ ธีระนนสกุล ผมให้ท่านเจ้าคุณแถวบ้านตั้งให้ ท่านบอกว่านามสกุลเดิมก็ดีอยู่แล้ว แต่ถ้าเรามีรอเรือและรอริงเพิ่มไปอีก3ตัวมันก็จะทำให้ราบรื่นโลดแล่นและร่าเริงครับ
ไม่ขำ แกคิดว่าฉันไม่กล้าอย่างนั้นเหรอ ถึงได้มาเล่นตลกอะไรแบบนี้กับฉัน
เปล่าหรอกครับอาเตี้ยผมรู้ว่าอาเตี้ยกล้าทำอะไรทุกอย่าง ผมเป็นลูกอาเตี้ยก็เลยกล้าเหมือนอาเตี้ย กล้าที่จะปกป้องและส่งเสริมลูกให้มีความสุขไงล่ะครับ
แม่ทำมาเป็นพูด
ไม่ต้องเสือก
ไอ้
ผมเข้าใจนะครับ ว่ากฎของตระกูลที่ตั้งไว้เนี่ยมันสำคัญมาก แล้วมันจะมีความหมายอะไรล่ะครับ ถ้าเราไม่เหลือลูกหลานไว้ในตระกูลซะแล้วอะ ผมลาแล้วครับ ผมจะไปใช้นามสกุลใหม่ของผม ธีระนนสกุล